สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูฝนและทีมงาน Wat Cafe ค่ะ ก็อยู่กันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่สาขา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า วัดภูเขาดินนะคะ สวัสดีพี่จินด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ สวัสดีจ้ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นดีขึ้น
จ้ะ
อ่า ก็คือก่อนเนี้ยพี่จินนะเปิดร้านกาแฟอยู่แล้ว
เป็นพวกน้ำปั่น แต่ไม่ได้ขายกาแฟพวกโบราณนะ
อ๋อ ก็คือขาย
มีแค่น้ำปั่น
ขายพวกน้ำปั่นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
จ้ะ
ตอนนี้มีทั้งกาแฟสด
โบราณ กาแฟสด
<laughs> มีทั้งกาแฟสดทั้งกาแฟโบราณเนาะ ไปเรียนเอง เพราะว่าหลังจากที่ไปเรียนมาแล้วก็มาเปิดเอง
ก็มาเพิ่มเติมของที่เป็นกาแฟสดเพิ่ม
อืม
กาแฟโบราณเพิ่มเงี้ย
ค่ะ เพิ่มกาแฟสดกาแฟโบราณด้วย แล้วผลตอบรับลูกค้าเป็นไงบ้างคะ
ก็ดีขึ้น
ดีขึ้น อืม
ก็ได้อะไรที่หลากหลายให้เขาเลือกอะ
ค่ะ
มีตัวเลือกขึ้นเยอะ
เออ มีตัวรั่ว อ่า มีตัวเลือกเยอะมากขึ้น แล้วก็ได้ข่าวว่ากาแฟขายดีขึ้นกว่าเดิม เพราะอะไรคะ ลูกค้าถึง อ่า ชอบกาแฟ
กลิ่น กลิ่นมันหอมไม่เหมือนคนอื่น <chuckles> แล้วก็ชาก็สีสวย
อื ม ค่ะ
เราเคยเอาสีแบบยี่ห้ออื่นมาชงแล้วสีมันไม่
อ๋อ
ไม่สวยไม่เด่นอันเนี้ย
ค่ะ
อันนี้สีใช้ได้ แล้วก็รสชาติก็หอมละมุน
อืม รสชาติหอมละมุน ก็คือต้องบอกว่าพี่จินนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ อ่า ขายพวกน้ำปั่นด้วย ก็ซื้อชากาแฟตลาดทั่วไปแหละมาลองชงขายแล้วบ้างนะคะ แต่ก็ถือว่าพอเปลี่ยนเป็น Wat Cafe ก็ลูกค้าบอกชอบอา
ชอบรสชาติ
นะคะ ชอบรสชาติหอมมากขึ้น แล้วก็ของพี่จินนอกจากเปิดร้านกาแฟแล้วมีขายอะไรบ้างคะ ร้านใหญ่มาก
<chuckles> หลากหลายอาหารสัตว์ พวก
ค่ะ
เคมีเกษตร
อื ม
แล้วก็ อย่างโชห่วยอะไรเงี้ย มันจุกจิกหลายอย่าง
ค่ะ โอ้
ก็จะช่วยกันเด็กๆด้วย
คือต้องบอกว่าถ้ามาที่หน้าวัดภูเขาดินอะนะคะ เราก็จะมาเจอร้านค้าของพี่จินนะคะ คือขายทุกอย่างนะคะมีร้านใหญ่มากนะคะ
<chuckles>
มาที่นี่ก็ครบ มีกาแฟชาให้ทานทั้งสดทั้งโบราณด้วยเนาะนะคะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่ารสชาติฝีมือแม่ค้านะคะ ที่จังหวัดสุพรรณบุรีจะเป็นยังไงไปชิมกันค่ะ พี่จินขายอยู่กับบ้านแบบนี้แล้วยอดขายต่อวันวันละประมาณกี่ถุงกี่แก้วอะคะรวม
ถ้ารวมๆมาเหรอ
ๆค่ะ
มันวันไหนแดดดีก็ดีหน่อย
วันไหนแดดดีก็ดีหน่อยใช่ไหมคะ
ถ้าวันไหนกระลุมกระลุมก็ยอดก็จะหายไป
อืมแต่ช่วงนี้ก็ฝนตกดีมากเลย
<chuckles> ทางนี้ไม่ค่อยตกเท่าไหร่หรอกจ้ะ
ว่าไปอีสานมาอู้เจอแต่แบบ <chuckles> ยาวๆเลยฝนตกหนัก
ทางนี้ฝนไม่จริง
ฝนไม่จริงใช่ไหมคะ <laughs>
อืม ตกเป็นบางวัน เมื่อวานก็ตก ตกไม่เยอะ
อืมวันหนึ่งถึงสามสิบแก้วไหมคะ
ถ้ารวมๆก็ได้บ้างกว่าบ้าง
อืมได้บ้างกว่าบ้าง
มีมันเพราะเราปิดเย็นด้วยเราก็จะได้ช่วงเย็นๆน่ะ
ค่ะ
ดี
ช่วงเย็นก็ยังมีคนทานอีกเหรอคะ
จ้ะมันเป็นพวกวัยรุ่นน่ะ
อ๋อ
มาจากโรงเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยก็จะกลับมาของครูก็ไปทั่วเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ ค่ะไปทั่วเลยช่วงนี้ก็จะว่างๆหน่อยฝนตก <chuckles>
ไม่ค่อยได้ออกไกล
ค่ะก็เลยไม่ได้ไปไกลเท่าไรนานๆจะมีเวลาว่างตรวจเยี่ยมค่ะ <laughs> ก็ต้องรีบเก็บก่อนเพราะส่วนใหญ่ก็วิ่งสอนอย่างเดียวเลย
คิวยาว
อยู่ยาวเลยค่ะค่ะ
<chuckles> ของคุณลม
เรียบร้อยนะคะนี่คือชาไทยนะคะหรือว่าชาเย็นนะคะไม่ค่อยทานเมนูอื่นกันเลยเนาะ <chuckles> อืมหอมค่ะโอเคค่ะ confirm นะคะสาขาที่หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้านะคะแล้วก็กาแฟสดค่ะสาขาที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองนะคะหน้าวัดภูเขาดินอร่อยเข้มข้นค่ะ